เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
ปอบข้างบ้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากแฟนของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนเธอยังเป็นเด็ก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเด็กมากนะครับ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ซึ่งอายุขนาดนี้ก็รู้เรื่องรู้ความแล้วล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นก็สามารถตัดสินใจเองได้ในบางกรณี หรือจะเรียกง่ายๆว่าเอาตัวรอดได้นั่นแหละ แฟนผมเป็นคนขอนแก่นครับ เมืองดอกคูณเสียงแคนนั่นเอง แต่เรื่องราวที่เธอเจอครั้งนั้น มันอยู่เหนือการควบคุม และไม่สามารถทำความเข้าใจได้โดยง่าย มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผีสางครับ ซึ่งสำหรับเด็กอายุสิบห้า แม้จะถูกปลูกฝังให้เชื่อถือสิ่งลี้ลับ แต่ในเมื่อยังไม่เคยเห็นกับตา มันก็จะมีส่วนลึกในใจ ที่ย้อนแย้งคำสอนแต่ครั้งปู่ย่า ซึ่งผมว่าทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ เหตุการณ์มาเริ่มขึ้นเมื่อตอนที่ยายของเธอกลับมาจากอุบลราชธานี ซึ่งการไปในครั้งนี้คือการไปเยี่ยมญาติธรรมดาทั่วไป และไม่ได้ไปลำพังนะครับ มีคนข้างบ้านที่เป็นญาติห่างๆ ซึ่งมีลูกหลานย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่อุบล ขอติดรถไปด้วย พวกเขาอยู่ที่อุบลประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กลับมา แต่มันดันมีบางอย่างกลับมาด้วยนี่สิ แฟนผมบอกว่าทันทีที่ยายและญาติคนนั้นกลับมา ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเลย คืนแรก เจ้าด่างหมาตัวเมียแม่ลูกอ่อนที่เลี้ยงไว้เอาแต่เห่าหอนกันโชคสลับกับหอนโหยหวนทั้งคืน จนเช้ามืดที่แต่ละบ้านเริ่มจุดไฟนึ่งข้าวกันนั่นแหละครับ ถึงได้หยุด และคืนที่สองที่สามก็เป็นเหมือนเดิมอีก แฟนผมบอกว่ามันแปลกมาก เพราะหมาที่เลี้ยงไว้ไม่เคยมีอาการแบบนี้ และเรื่องแปลกเรื่องที่สอง คือญาติข้างบ้านที่ไปอุบลด้วยกัน ปกติแกจะมาเยี่ยมมานั่งคุยที่บ้านอยู่เป็นประจำ ตั้งแต่กลับจากอุบลก็เก็บตัวเงียบ ไม่ใช่แค่ไม่ไปมาหาสู่กันเหมือนก่อนนะครับ แต่แกไม่ออกไปไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นตลาดเช้า หรือร้านขายของ แกเอาแต่หมกตัวอยู่ในบ้าน ปิดประตูเงียบ ค่ำๆนั่นแหละครับ ถึงจะได้เห็นหน้ากัน ทักทายไปก็ถามคำตอบคำเอาแต่หลบหน้า และไอ้ด่างหมาที่เลี้ยงไว้จะเห่ากันโชคทันทีเมื่อเห็นหน้าแก เห่าเหมือนเห็นศัตรูหรือคนแปลกหน้ายังไงอย่างนั้น ทั้งที่แกก็คุ้นเคยกับมันดี เห็นกันมาตั้งแต่มันเป็นลูกหมา ให้ข้าวให้น้ำกินก็บ่อยครั้ง เมื่อก่อนเจอกันทีไรก็วิ่งเข้าใส่กระดิกหางดิกๆ แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่กลับจากอุบล พอเห็นหน้าเป็นต้องเห่าเหมือนญาติคนนั้นไปทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจ อย่างที่รู้กันแหละครับว่า หมาเป็นสัตว์ที่มีความจำดีในระดับหนึ่ง ลองคนไหนให้ข้าวให้น้ำ รับรองมันไม่เนรคุณเด็ดขาด ย่างเข้าวันที่สี่ ที่บ้านก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อจู่ๆ เจ้าด่างไม่ยอมออกมากินข้าว หรือนอนเฝ้าหน้าบ้านเหมือนทุกวัน มันเอาแต่นอนขดตัวอยู่ใต้รถไถ ที่เป็นที่นอนประจำของมันและลูก แฟนผมก็สงสัยแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้น มันป่วยหรือเปล่า จึงเข้าไปดูใกล้ๆ และเมื่อเห็นว่าอะไรเป็นอะไร เธอก็ต้องตัวชาหน้าซีด ลูกของเจ้าด่างสองในสี่ตัวตาย แต่ไม่ใช่การตายแบบปกติทั่วไป ร่างของลูกหมาสองตัว ถูกกัดแทะเล็มจนเละเทะ เครื่องในตับไตไส้ม้ามถูกควักออกมาข้างนอก กระจัดกระจายเต็มไปหมด กลิ่นคาวเลือดคลุ้มไปทั่ว เจ้าด่างเอาแต่นอนหมอบดูซากศพของลูกน้อยอย่างหงอยเหงา แฟนผมบอกว่าเห็นเหมือนมันน้ำตาไหลด้วย ถูกสัตว์อื่นมากัดละมั้ง พ่อของแฟนบอกเมื่อเห็นสภาพที่เละเทะของลูกหมาสองตัวนั้น แม้ท่านจะพูดแบบนั้น แต่แววความมั่นใจกลับไม่มีให้เห็นเลยสักนิดเดียว พอยายรู้เรื่องก็มาดูตอนที่แฟนผมกำลังฝังล่าลูกหมาเคราะห์ร้ายที่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน อืม ทำไมมันเหมือนที่เกิดกับหมาบ้าอีแป้งเลย ยายบอก แป้งคือ ชื่อญาติที่อยู่อุบลครับ ยายบอกว่าตอนที่แกไปอยู่ที่นั่น หมาแถวบ้านกับคนชื่อแป้งก็ตายแบบนี้เหมือนกัน และไม่ใช่แค่ตัวสองตัว แต่ตายทุกวัน จนหมาแทบล้างหมู่บ้าน ไม่แค่นั้นนะครับ เป็ดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ยังทยอยตายอีกต่างหาก ด้วยเหตุนี้เอง ยายจึงรีบกลับเพราะรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจสถานการณ์ มันดูไม่ชอบมาพากลอย่างยิ่ง แฟนผมได้ยินยายกับพ่อคุยกัน ว่าแบบนี้มันเหมือนถูกปอบกินเลย เพราะที่บ้านของคนชื่อแป้งเขาก็เชื่อแบบนั้น หาหมอผีหมอธรรมมาทำพิธีปัดรังควานกันยกใหญ่ จับปอบลงกระบอกได้เป็นสิบตัว เสร็จพิธี ยายจึงได้กลับมาที่นี่ แต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับบ้านเรา แต่ตอนนี้เหตุการณ์มันเริ่มจะเหมือนกันแล้ว ยายจึงบอกให้ทุกคนระวังตัวไว้ก่อน แม้จะกังวลว่าเป็นฝีมือของปอบ แต่ก็ยังปักใจเชื่อไม่ได้ มันอาจจะมีสัตว์ดุร้ายเข้ามาป้วนเปี้ยนในหมู่บ้าน ฉะนั้นกลางค่ำกลางคืนจึงบอกให้ลูกหลานขึ้นบ้าน แล้วอย่าลงมาอีกถ้าไม่จำเป็น แต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบ ว่าบ้านส่วนใหญ่เมื่อสมัย สิบยี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาคไหน ส่วนใหญ่ห้องน้ำจะสร้างอยู่นอกตัวบ้าน ยิ่งถ้าเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง การเข้าห้องน้ำยามวิกาลนั้น เป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่นกั้นใจอยู่ไม่น้อย อย่าว่าแต่เด็กๆเลยครับ แม้แต่ผู้ใหญ่บางคนยังกลัวจนเอากระโถนเข้าไปไว้ในห้อง คืนนั้นแฟนผมสะดุ้งตื่นมาตอนกลางดึก เธอบอกว่าอากาศมันเย็นจัดจนปวดเบา ทั้งที่เวลานั้นเป็นหน้าร้อน ปกติจะต้องนอนเปิดหน้าต่าง และเปิดพัดลมเข้าช่วยไล่ความอบอ้าว แต่คืนนั้นกลับเย็น จนมือเท้าแทบแข็ง ด้วยความเคยชิน เมื่อปวดเบา เธอก็ลงมาเข้าห้องน้ำตามปกติ เรื่องที่ยายและพ่อปามไว้ตั้งแต่หัวค่ำนั้น เลือนหายไปจากมโนสติเรียบร้อยแล้ว เดินลงบันไดมาก็เกิดแปลกใจ เพราะเห็นว่าทั่วบริเวณยามนี้มีไอหมอกจางๆลอยเอื่อยปกคลุมไปทั่ว เสียงหมาเห่าหมาหอนแว่วมาเป็นระยะ เธอก็มีอาการขนลุกอยู่บ้าง แต่ด้วยว่าไม่เคยเห็นผี จึงไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้น คิดไปว่าสภาพอากาศคงจะแปรปรวนไปนั่นเอง ขณะที่เธอกำลังสวมรองเท้าแตะเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำนั่นเอง สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครคนหนึ่ง นั่งยองๆ ทำลับล่อๆอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน เธอพยายามเพ่งมองว่าเป็นใคร ใช่พ่อหรือเปล่า แต่จากลักษณะรูปร่างที่เห็นนั้น ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่คนในบ้านเธอเลยสักคน มันคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นคนรูปร่างแบบนี้ที่ไหน แต่เธอนึกอย่างไรก็นึกไม่ออก เงานั้นนั่งยองๆอยู่ในมุมมืดข้างรถไถ จ้องอยู่ครู่หนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงลูกหมาร้องคาง สองสามครั้งแล้วเงียบไป ด้วยความสงสัย เธอจึงร้องถามขึ้นมาว่า ใคร และทำอะไรอยู่ตรงนั้น แต่คานั้นก้าวเหยียบบันไดไว้แล้วสามขั้น กะว่าถ้าเงานั้นเป็นคนร้าย เธอจะเพ่นพรวดขึ้นบ้านทันที พอได้ยินเสียงร้องทัก ร่างนั้นก็สะดุ้งเล็กน้อย และหันควักมามองเธอทันที แฟนผมบอกว่า เธอขนลุกซู่ ตั้งแต่ตาตุ่มขึ้นไปถึงกลางกระหม่อม เพราะใบหน้าที่หันมานั้นมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากดวงตาที่มีแสงเหลืองๆ เหมือนตาสัตว์ที่ถูกแสงไฟตกกระทบ นั่นไม่ต้องรอดูแล้วล่ะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อ เธอหวีดร้อง พร้อมกับกระโดดเพียงสามครั้ง ก็สามารถก้าวข้ามบันไดสิบกว่าขั้นขึ้นไปยืนอยู่บนชานเรือน แล้วก็แหกปากร้องลั่น จนคนในบ้านที่กำลังหลับไหลอยู่ตื่นกันหมด ไฟในบ้านถูกเปิดจนสว่างจ้า เธอบอกว่าแม้จะแหกปากร้องอยู่ เธอก็ยังพอมีสติอยู่บ้าง หูได้ยินเสียงข้าวของเครื่องใช้ในใต้ถุนบ้าน ล้มขือโครมครามเหมือนมีใครหรืออะไรชนอย่างแรง ทุกคนในบ้านต่างก็แตกตื่นว่าใครเป็นอะไร พยายามถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แหกปากร้องสามบ้านแปดบ้านด้วยเรื่องอันใด พอตั้งสติได้ เธอก็เล่าให้ฟัง บอกว่าเมื่อครู่ตั้งใจจะลงไปเข้าห้องน้ำ แต่เห็นใครก็ไม่รู้ดวงตาวาวนั่งยองๆอยู่ใต้ถุนบ้าน ตรงรังนอนของเจ้าด่าง ทีแรกก็ไม่มีใครเชื่อ แถมพ่อยังเอ็ดว่าเธอตาฝาดกลัวผีจนหลอนไปเองหรือเปล่า หรือไม่ก็ยังเมาขี้ตา จึงทำให้เห็นอะไรซี้ซั้วไปหมด เธอก็ยืนยันว่าไม่ได้ตาฝาด ตอนที่ทุกคนเปิดไฟ เธอยังได้ยินเสียงข้าวของร่วงโครมครามอยู่เลย พ่อก็นิ่งไปไม่ได้พูดอะไร สายตาก็ยังคงความไม่เชื่อถืออยู่เต็มร้อย แต่ยายกลับบอกว่า เรื่องที่แฟนผมบอกนั้นก็น่าสงสัยอยู่ ที่สุดเพื่อหาข้อสรุปว่าแฟนผมจะถูกก้านมะยมหวดน่อง โทษฐานร้องเอะอะปลุกคนอื่นกลางดึก เพราะตาฝาดหรือไม่ ทุกคนจึงพากันลงไปดูใต้ถุนบ้าน พอลงบันไดมา หมอกที่เธอเห็นครั้งแรกนั้นหายไปแล้ว ทุกอย่างปกติดี ยกเว้นกะละมังอลูมิเนียมที่คว่ำไว้บนแคร่ และพวกเครื่องมือหาปลาของพ่อที่วางไว้ใกล้ๆกัน ซึ่งมันระเนระนาดกระจายกระจายอยู่ และเมื่อทุกคนเดินไปดูที่รังนอนของเจ้าด่าง ก็ต้องสลดใจปนตกใจ เพราะลูกน้อยของมันตัวหนึ่ง นอนตายเลือดโชก ส่วนตัวเจ้าด่างเองก็ไม่ต่างกัน นอนลิ้นห้อยไส้ทะลักแน่นิ่งสิ้นใจอยู่ตรงนั้น แต่กลับหาลูกอีกตัวของมันไม่เจอ ไม่รู้หายไปไหน ทีนี้ก็ได้แต่ยืนคืนน้ำลายฝืดคอกันละครับ เพราะเรื่องราวมันชักจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ หมาที่เลี้ยงไว้ตายอนาถ และแฟนของผมยังเห็นเงาของคน มานั่งซุ่มป่วงทำอะไรน่าสงสัยอยู่ตรงนี้อีก ยายบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่ฝีมือของสัตว์ร้ายแน่ๆ มันจะต้องเป็นปอบอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย แต่จะเป็นปอบของใครกันเล่า เพราะที่หมู่บ้านนี้ ไม่เคยมีเรื่องปอบเรื่องผีมาก่อน ในขณะกำลังสับสนสงสัยกันอยู่นั่นเอง เสียงร้องของลูกหมาน้อยก็ดังแว่วมาจากป่ากล้วยหลังบ้าน ซึ่งไม่ได้อยู่ห่างเท่าไหร่นัก ทุกคนหันควักไปทันที พ่อคว้าไฟฉายแบบคาดหัวที่แขวนไว้อยู่ตรงเสาบ้าน และตรงหลีไปที่นั่นทันที และเมื่อไปถึง ภาพจากไฟฉายที่ส่องตกกระทบก็ทำให้ทุกคนตกตะลึง ร่างของใครคนหนึ่งนั่งซุ่มอยู่ในป่ากล้วย พอพ่อร้องถาม แล้วร่างนั้นก็หันมา ก็ยิ่งทำให้ตกตะลึงคูณแปดเข้าไปอีก เพราะคนคนนั้นคือ ยายข้างบ้านคนที่ไปอุดรด้วยกันกับยายนั่นเอง อีกทั้งยังคาบซากลูกหมาไว้ในปาก เลือดสดๆสีแดง เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนทั้งมือ คอ หน้า และชุดที่สวมอยู่ ดวงตานั้นวาวโลด ดังในตาสัตว์เหมือนที่แฟนผมบอกเลย ร่างนั้นหันมาแล้วทำท่าขู่คำรามใส่ จากนั้นก็กระโจนพรวดออกมาจากหลุมกล้วย วิ่งฝ่าความมืดตรงไปยังบ้านของเขา เสียงรั้วไม้หักโครมครามพอญาติคนนั้นวิ่งชน จากนั้นก็มีเสียงเปิดปิดประตูดังสนั่นเป็นอันดับต่อมา เห็นแบบนี้ ต่างคนก็ต่างกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากล่ะครับ ตอนนี้หมู่บ้านที่เคยสงบสุข ดันมีผีร้ายมาอาศัยอยู่เสียแล้ว และยังไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นัก ชนิด รั้วรอบขอบชิดติดกันเลย พ่อปรึกษายายว่าจะทำอย่างไรดี ยายก็บอกว่าพรุ่งนี้จะไปคุยเอง ถ้าไม่ได้ผลก็จะเอาหมอผีมาไล่ สายสาย ยายกลับมาบ้านบอกว่ายายคนนั้นไม่รู้ตัวเลยกับสิ่งที่ทำ พอยายบอกเขาก็ไม่เชื่อ ที่สุดก็ต้องให้หมอผีมาปราบมาไล่ตามระเบียบละครับ แต่ยังไม่ทันได้ทำพิธีอะไรเลย พอยายคนนั้นเห็นหมอผีเดินเข้าบ้านไป ก็เอะอะโวยวายร้องลั่นสามบ้านแปดบ้าน ด่าทอทุกคนว่ามาขัดขวางการอยู่การกินของมันทำไม อุตส่าห์ก่อไหลตามญาติคนนั้นมาจากอุบล คิดว่าจะรอดจากน้ำมือหมอผีแล้วเสียอีก ได้ยินแบบนั้น หมอผีก็เดินเข้าไปใกล้อีก ญาติคนนั้นก็ล้มตึง ชักตาเกร็งไปทั้งตัว และฉี่ออกมามากมาย หมอผีคนนั้นเข้าไปตรวจดู ก็บอกแค่ว่าปอบออกไปแล้ว เขาจะไม่ทัน หลังจากที่เรื่องนี้แพร่ออกไป บ้านทุกบ้านจะมีทั้งยัน และสายสิญจน์ที่ได้จากหมอผีคนนั้นทำให้ ทำให้แบบฟรีๆนะครับ เขาไม่คิดเงินเลยสักสลึงเดียว บอกว่ามีไว้เพื่อป้องกันผีปอบผีร้าย ถ้ามันเข้าบ้านใครไม่ได้ หากินไม่อิ่มท้อง ที่สุดมันก็จะไปเอง หมอผีคนนั้นพักอยู่ที่วัดอีกเป็นเดือน เพื่อรอดูว่าผีปอบอาละวาดอีกไหม เมื่อเห็นว่าสงบดีแล้ว เขาก็กลับไปอุบลบ้านเก่า ใช่แล้วครับ เขาเป็นคนเดียวกันกับที่ไปไล่จับปอบในหมู่บ้านของญาติที่ชื่อแป้งนั่นแหละครับ เรื่องนี้แฟนผมบอกว่าเปลี่ยนความคิดของเธอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเกี่ยวกับเรื่องผีๆทางสาง กลายเป็นว่าตอนนี้เชื่อแบบเต็มร้อยไปแล้ว เป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ